ไอ้ที่สงสัยว่ามีทหารไว้ทำไมเนี่ย ไปฟังของจริงครับ อาจารย์อุไรวรรณเลิศคณิตครับ
พวกคุณจะไปรบกับใครอ่ะแต่ว่าจะมีคนมารุกรานคุณอ่ะผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะชนะ วันนี้เรื่องคณิตเนี่ยจะมาพูดเรื่องนี้ค่ะมันเป็นการที่พูดแบบคนไม่มีมันสมองอ่ะคุณอยากจะถามว่าประเทศไหนที่ไม่มีทหาร ประเทศไหนคะคุณพิธานที่ไม่มีทหารน่ะทุกประเทศเขาต้องมีทหารเอาไว้ปกป้องประเทศเอาไว้ปกป้องประชาชน คุณพูดน่ะคุณรู้ตัวไหมคุณถามคนใต้หรือยังอ่ะ
No.
คุณถามเขาหรือยังว่าถ้าเขาไม่มีทหารเนี่ยเขาจะอยู่กันยังไงอ่ะ คนใต้เนี่ยครูอยู่สงขลานะคะ คุณเจอมาแล้วอ่ะถ้าไม่มีทหารตายแน่ทุกวันนี้ถ้าจะให้ครูไปปัตตานีนราธิวาสยะลาครูก็ไม่กล้าไปโดยเฉพาะกลางคืนนี่พวกเราไม่มีใครไปเลยเพราะอะไรอ่ะถ้าไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้กลับเวลาเราเดินทางเราจะต้องถามเลยว่ารีบเดินทางไปแล้วรีบเดินทางกลับพระยังไม่กล้าออกบิณฑบาต ทหารประชาชนก็ถูกฆ่าอย่างอเนจอนาถหรือว่าพวกคุณคิดว่าพวกเราเป็นชนชั้นสองไม่มีความหมายแล้วพม่าขึ้นไปข้างบน นะไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงไม่ว่าจะเป็นชนกลุ่มน้อยสู้กันตลอดพม่าสู้กันเองเวลาเขาแพ้ก็ถอยเข้าไทยแล้วถ้าไม่มีทหารไทยอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ฮุนเซนก็ประกาศแล้วว่าเขาจะทำสงครามอ่ะแล้วถ้าไม่มีทหารนะคะประเทศไทยถ้าวันไหนไม่มีทหารตายแน่ค่ะเพราะว่าประเทศไหนจะลุกลานก็ได้ ทหารคือเกราะคุณเข้าใจไหมเกราะที่ใครมาตีไม่ได้ คุณน่ะพูดอย่างมั่นอกมั่นใจเพราะคุณต้องการเอาใจเด็กๆว่าไม่ต้องเป็นทหารเอาใจแล้วมันถูกไหมบางประเทศเนี่ยการเป็นทหารคือการแสดงความเป็นลูกผู้ชาย ฝึกระเบียบฝึกวินัยฝึกความอดทนค่ะฝึกความอดกลั้นถ้าเขาผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ยเขาจะสามารถดูแลครอบครัวของเขาได้ทหารเขามีความภาคภูมิใจเขาในขณะที่คุณแหกปากพูดมั่นใจมากนะคิดว่าตัวเองได้คะแนนเสียงอ่ะ คุณรู้ไหมคนส่วนใหญ่อ่ะเขาสมเพช ที่คุณพูดออกมาเป็นการดูถูกทหารที่กำลังทำหน้าที่อยู่ทั้งประเทศไทย คุณดูถูกหัวใจทหารไทยค่ะว่าเขาเนี่ยไม่มีความสามารถรบก็แพ้ ต่างประเทศเขาก็ไม่รบกันแล้วไม่ใช่ต่างประเทศแหละค่ะนะคะพม่าเองเขายังรบกันเองเลยยูเครนรัสเซียนี่คุณไม่ได้ติดตามข่าวเลยเหรอคุณโง่ถึงขนาดนั้นเหรอ คุณรู้ไหมคะว่าทหารคือวีรบุรุษนะคะถ้าเราไม่มีพวกเขาเนี่ยเราจะนอนหลับไหมเพราะทุกประเทศเขามีแสนยานุภาพที่จะปกป้องประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่มีคนคิดอย่างนี้นะคะของคนที่จะมาทำการเมืองของประเทศไทยคุณรู้ไหมคะว่าประเทศ กองกำลังทหารมีความสำคัญคุณดูเกาหลีเหนือใครกล้าไปยุ่งบ้างใครกล้ายุ่งไหมไม่มีค่ะคุณรู้ไหมคะตอนนี้อิหร่านนะคะอเมริการัสเซียยูเครนคุณว่าเขาไม่ได้รบกันแล้วเหรอมันลามมาถึงไหนแล้วใครอยู่ฝ่ายไหนใครอยู่ฝ่ายใครเราเนี่ยบางคนถามพวกเราเป็นทหารอะไรเราเป็นทหารของพระราชาเราเป็นครู นะเราเป็นครูผู้หญิงแต่เราต่อสู้เพื่อชาติเพราะใจเรารักชาติเราบอกเลยวันไหนเนี่ยถ้ามีใครมารังแกชาติไทยเนี่ยพวกเรายอมไหม ไม่ยอมเราติดหนี้บุญคุณบูรพกษัตริย์และเหล่าบรรพชนค่ะ คุณธนาธรเนี่ยบอกว่า ประเทศไทยเราเนี่ยนะคะที่เป็นสยามเมืองยิ้มก็เพราะพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นใครถามอะไรก็เลยยิ้มไป นั่นเขาดูถูกเราการบินไทยตอนนี้ได้กำไรคุณบอกว่าเรากู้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 อ่ะเราไม่กู้ไงอ่ะโควิดมันมาทั้งโลก โควิดมันมาทั้งโลกคนไม่ได้ทำงานหน่วยงานปิดกันหมดโดยเฉพาะภาคเอกชนนะไม่มีงานทำแล้วจะอยู่กันยังไงแล้วจะกินกันยังไง ก็ต้องไปเอาเงินมาสิคะถึงจะมีปากท้องอยู่ในขณะที่ทุกบ้านถูกปิดหมดนักเรียนไม่ต้องไปโรงเรียนบริษัทไม่ต้องทำงานแม้กระทั่งโรงเรียนครูเองก็ต้องถูกปิดเพราะฉะนั้นที่เราอยู่ได้ก็เพราะว่าเราได้รับเงินสนับสนุนมาจากรัฐตรงนี้คุณอย่าลืมนะว่าเราไม่ได้กู้มาโกง เรากู้มาใช้ เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าเฮ้ย โกงไม่เป็นไรหรอกให้เศรษฐกิจดีก็พอโกงไม่เป็นไรเศรษฐกิจดีก็พอมันเป็นตรรกะที่มันสวนทางกันเป็นไปได้ยังไงคนโกงที่มันเคยโกงมาทั้งตระกูลเนี่ยมันโกงทุกอย่างที่มันจะโกงได้เงิน10,000มาให้ถามว่าเอาเงินมาจากไหนอ่ะทำไมอ่ะไม่เอาเงินของตัวเองของทักษิณที่มีอยู่เยอะแยะเอามาแจกล่ะเอาเงินที่ไหนมาแจก
นี่บางส่วนนะฮะขอขอบคุณคุณอุไรวันคุณครูฮะอุไรวันเลิศคณิตนั่นเห็นข้างล่างมา TikTok เลิศคณิตสคูล99ไปกด ไลค์แสดงความเห็นกำลังใจคุณครูด้วยเพราะแน่นอนทัวร์ก็ลงแต่คุณครูไม่กลัวหรอกครับนี่เป็นคุณครูนะแกสอนประวัติศาสตร์นะ แก inner โบกธงฟันดาบทุกคลาสเลยอ่ะเนี่ยนับถือจริงพลังเยอะจริง คุณครูอุไรวันนะฮะท่านก็พูดถูกอ่ะท่านถามมีตรงไหนผิดบ้างเนี่ย แล้วผมบอกเลยนะไอ้การรักษาประเทศชาติให้พวกมึงมายืนด่าประเทศชาติเนี่ย ถามคนที่จะเลือกไอ้พรรคจันไรพวกเนี้ยผมถามว่าไอ้พรรคจันไรพวกเนี้ยมันมีนโยบายอะไรที่มันส่งเสริมความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนของประเทศชาติบ้างนอกจากทำลายชาติ ยุยงให้เกิดความแตกแยกอ่อนแอ ลิดรอน อำนาจ รวมกระทั่งถึงตัดงบ ไม่ให้ทหารมีกำลังป้องกันชาติ ตัดงบไม่ให้ประเทศชาติได้เดินก้าวหน้า โกหกตอแหลหลอกลวงเรื่องวัคซีนในขณะที่ตัวเองเดินข้ามถนนไปฉีดวัคซีนที่ตัวเองด่า ขอบอกนะฮะ รักษาแผ่นดินประเทศชาติอ่ะมันไม่ง่ายมันเตะเมีย แล้วก็ไปยอมความกันหรอก ถ้าบริษัทตัวเองอ่ะยังบริหารให้มันกำไรไม่ได้ไม่ใช่นี่นะมาแม่ยังบริหารอะไรอีกตัว ที่ผมบอกว่า รักษาแผ่นดินประเทศชาติมันไม่ง่ายมันเตะเมีย แล้วก็ไปบอกให้ยอมความกันหรอก ก็อย่าพูด นี่ก็ส่วนหนึ่งนะจริงๆมีต่อมีแต่เดี๋ยวก่อนอันนี้ให้ฟังว่า รวบรวมมาให้วันนี้เอาแค่ครึ่งเดียวเนี่ยอันนี้ถือว่าหาเสียงให้ เผาไทยจะไรยกพรรคแล้วกันนะเพราะว่าเขาก็ถ้าเททางนี้เขาก็ไปเลือกทางนู้นไงนะหรือบางคนจะเป็นห่วงอีกนะบางคนมาบอกผมอาจารย์ อย่าไปเชียร์ให้ยุบพรรคเลย ผมก็ไม่ได้ชอบมันหรอกไอ้สองพรรคเนี่ย แต่ถ้าเกิดไอ้เผาไทยมันยุบ คนก็ไปเลือกไอ้ก้าวกลวงทะลวงนรกไม่แย่เหรออาจารย์ อีกคนบอกเนี่ยถ้าไอ้ก้าวกลวงทะลวงนรกมันโดนยุบ คนก็ต้องไปเลือกไอ้เผาไทยอาจารย์ผมก็ไม่ชอบมันหรอกนะหนูก็ไม่ชอบมันละค่ะแต่ไม่อยากให้คนเทไปเลือกอีกพรรคหนึ่ง ไม่รู้นะ คือจะถูกจะผิดใครจะเลือกใครเรื่องเขาฮะ แต่ถ้ามันผิดพรบพรรคการเมืองมันก็ต้องยุบ มันไม่ได้เกี่ยวต่อให้ยุบแล้วคะแนนเทไปพรรคไหนมันก็ต้องยุบ ถูกคือถูกผิดคือผิดนะฮะ ทีนี้ ไปไปมาพูดในเรื่องเดียวเองไม่ได้ขอทำหนังตัวอย่างไว้หน่อยขออนุญาตข้ามไปข่าว43นะวันเตรียมข่าวเยอะมาก43นะตามทันมาเตรียมคิดว่าจะถ่วงเวลา เป็นหนังตัวอย่างฮะ เป็นหนังตัวอย่างเวลาหมดเร็วๆเนาะเนี่ยหนังตัวอย่างกูดูเวลาผิดเนี่ย 19:30 แล้วอะนี่หนังตัวอย่าง นะเพราะฉะนั้น หนังตัวอย่างต้องไม่พูดมากสิ หนังตัวอย่างไม่พูดมากผมไป ขโมยคุณไทยกรมา ไปฟังซิแล้วเดี๋ยวคุณจะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะไม่ว่าสารัตรัตนาวดีหรือนี่ถ้าใครจำได้นะ มีหลายท่านโพสต์ Facebook ไว้แล้วพูดถึงไอ้สอเสือ สอเสือจุดเนี่ยคนก็เดาว่าเป็นคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้น ฟังคลิปนี้สิฮะแล้วเอาไป ปะติดกับข่าวที่ถามว่าเอ้ยหรือไอ้สอเสือมันจะมายึดประเทศเรา ผมถามว่าฟังคุณไทยกรสิ อันนี้เป็นคลิปก่อนหน้าที่เพื่อไทยจะเปิดตัวแคนดิเดตพรรคนะครับไปฟังคุณไทยกรกับสิ่งที่ผมถามว่าฟังแล้วเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะไหมฟังครับ
ผมต้องบอกกับท่านที่เคารพทั้งหลายว่า เจออุปสรรค นานับประการเหมือนกัน เรื่องพรรคเพื่อไทยกำลังหาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ย เพราะคนที่เพื่อไทยไปติดต่อหรือคนที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรคาดหมายตาว่าคนคนนี้จะนำมาเป็นแคนดิเดตนายก ร่วมทีมกับลูกสาวอุ๊งอิ๊งของตนเองเนี่ย คนที่ถูกติดต่อทั้งหมด ตอนแรกก็โอเคอยู่ แต่ไปสักพักกลายเป็นโอเคไม่ใหญ่สอนนะ ก็คือ ทำไมไม่เอาด้วย ทำไมไม่ยอมเข้ามาร่วม เป็นแคนดิเดตหรือเป็นแคนดิเดตนายก ให้กับพรรคเพื่อไทยนี่เป็นข้อสงสัยใหญ่มากทางการเมืองใน ขณะนี้ครับ ว่าทำไม จึงไม่มีใครกล้า มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้กับพรรคเพื่อไทย น่าสงสัยนะครับ แม้กระทั่งติดต่อคุณเศรษฐาไปแล้ว คุณเศรษฐาก็ยังอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ติดต่อดร.สุรเกียรติไปแล้วตอนแรกก็โอ้จะมาแล้วครับเป็นลำดับ3เลย กลายเป็นว่า ฝุ่นตลบแล้วตอนนี้ เบรก ดิสเบรก ABS อย่างฉับพลันเลยนี่ไปติดต่อสารัตน์รัตนวดีอีกนะครับ ตอนแรกก็ มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศไทยในสารัตน์เนี่ย ซึ่งมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับอดีตนายกทักษิณเนี่ย ตอนแรกก็เหมือนว่าสารัตน์เนี่ยอยากจะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน แต่ ไม่กี่วันเบรกอีกแล้ว ทำไมเบรก นี่คือสิ่งที่เกิดข้อสงสัย ไม่ใช่ผมสงสัยคนเดียวนะครับ ผู้นำของพรรค นักการเมืองอาวุโสในพรรคเพื่อไทยทุกคนต่างก็สงสัยกันหมดว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในประเทศไทยซึ่ง คนไทยมีความสามารถหลายคนนะครับ ทำไมบุคคลที่มีความสามารถเหล่านี้เนี่ย ไม่กล้าที่จะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้กับพรรค เพื่อไทย นี่ คนสำคัญหลายคนกำลังยกขบวนไปที่สิงคโปร์นี่รูปถ่ายคนไปสิงคโปร์นี่ก็ว่อนเน็ตไปหมดครับตอนนี้ ไปยืนถ่ายรูปคู่กับอดีตนายกทักษิณไปยืนถ่ายรูปคู่กับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ แล้วพอถ่ายรูปเสร็จเขาก็ส่งกระจายกันหมด และไอ้พวกที่ถ่ายรูปแล้วส่งให้เพื่อนที่ประเทศไทยว่าได้มาพบนายกทักษิณเนี่ย ตอนนี้ทางประเทศไทยเดือดร้อนนะครับ มันมีกลุ่มคนไม่ทราบฝ่ายนี่กำลังค้นหาความผิดของพวกท่านอยู่ ว่าพวกท่านนี้
เป็นหนังตัวอย่างฮะจากคุณไทยกรอันนี้พูดไว้ก่อนจะมีแคนดิเดตนะฮะที่ลงมาหาเสียงกันอยู่ตอนนี้ก็พูดว่าเอ๊ะ ไอ้เศรษฐาหรือเปล่านะอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะจริงหรือไม่จริงจะออกลูกเปล่าเนี่ยโอ้ยมีคนนั้นคนนี้แล้วก็มีชื่อนายสารัตน์รัตนาวดี อันนี้เป็นเหตุที่เกิดก่อนการมาถึงวันนี้ที่ผมเกริ่นไว้ไงอันนี้เป็นหนังตัวอย่างว่าเอ้ยมันจะเป็นต้นเรื่องของอีปูเห็ดสดรถไฟฟ้าค่าไฟแพงเปล่านะวันนี้ก็เถียงกันอยู่ไงตกลงไฟแพงเพราะอะไร นะ วันนี้ก็เลยมาเฉลยความแบบให้กังขาไว้ก่อนนะให้สงสัยต้องติดตามกันพรุ่งนี้ว่าเอ๊ะ นี่คือสอเสือหรือเปล่า เข้าเขาไหม และทำไม ถึงได้มีชื่อว่าครั้งหนึ่ง จะเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย สุดท้ายก็ไม่ใช่ ผมไปเอาบทความนะฮะไม่ใช่บทความสลิ่มนะ The Momentum The Momentum บอกว่า ย้อนกลับไปปี 2557 นายสารัตน์รัตนาวดี ถูกคสช.เรียกตัวหลังการรัฐประหารเพราะ พลเอกประยุทธ์ มองว่าเขามีความใกล้ชิดกับเห็ดสดรถไฟฟ้าค่าไฟแพงและไอโทนี จากโครงการโรงไฟฟ้า 5,000 เมกะวัตต์เมื่อปี 2555 ซึ่งตอนนี้กลับมาเป็นประเด็นว่า อีปูเห็ดสดรถไฟฟ้าทำให้ค่าไฟแพงหรือไม่ ซึ่งนายสารัตน์รัตนาวดีผู้บริหารของเกา เป็นผู้ร่วมประมูลรายเดียว กับการเซ็นสัญญาซึ่งหลายคนบอกว่าเป็นเหตุให้เป็นอีปูเห็ดสดรถไฟฟ้าค่าไฟแพงหรือไม่ วันนี้จึงเป็นหนังตัวอย่างให้มาเอะ เอะ เอะว่านายสารัตน์รัตนาวดีเนี่ย ตกลงเป็นกุญแจตัวสำคัญซึ่งจะมาตอบว่าเอ๊ะ ทำไมค่าไฟแพงหรือไม่ แต่มีคนสงสัยเหมือนกัน คนนั้นที่สงสัยคือท่านนี้ซึ่งนับได้ว่าเป็นผู้ถือศีลกินเจคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็สงสัยเหมือนกันฟังครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเนี่ยทำอย่างไร ถึงมีการทำสัญญาที่เสียเปรียบเอกชน และเหมือนสัญญาทาสอย่างนั้น ยกตัวอย่างไฟฟ้าไปเซ็นสัญญากับโรงไฟฟ้าเนี่ยเอกชนเนี่ยนะผลิตไฟเกินความต้องการของประเทศ
วันนี้ไม่มีคำตอบฮะ มีแต่เอ๊ะ ใครอะไปเซ็นสัญญาทาสไว้ มันเป็นสัญญาทาสสมัยไหน มันเกี่ยวข้องกับเอ๊ะเอ๊ะของคุณไทยกรพลสุวรรณ หรือว่ามันเอ๊ะเอ๊ะเดอะโมเมนตัมที่บอกว่าเนี่ยสารัฐเคยถูกคสช.เรียกตัวเพราะใกล้ชิดกับนางเห็ดสดรถไฟฟ้าค่าไฟแพงแล้วก็ไอ้นี่ข้าวเน่าโทนี่ทักษิณเรื่องโครงการโรงไฟฟ้า 5,000 เมกะวัตต์เนี่ยพูดแล้วเดี๋ยวยาวเวลามันเกินวันนี้ให้นำไปคิดว่านะถ้าใครสงสัยไปอ่านซีบทความของหลายท่านเขียนไว้อาจารย์ดร.สุพนัทก็เขียนสอเสือสอเสือไอ้คนนี้มันจะมากินประเทศหรือเปล่า แล้วทำไมอยู่ดีมีชื่อโผล่มาว่าจากคุณไทยกรอุ้ยอาจจะเป็นแคนดิเดตซึ่งผ่านไปแล้วนะฮะของพรรคเพื่อไทยปรากฏไม่ใช่อ้าวแล้วย้อนไปตกลงเขาเป็นใครเพราะว่าบางคนก็กล่าวหาว่าเนี่ยเขาเป็นลูกทหารก็เส้นสายทหารไงเลยใหญ่โตคับบ้านคับเมืองอาจจะได้ประโยชน์จากการรู้จักกับทหารแต่ปรากฏว่าอ้าวทำไมถูกคสช.เรียกตัวเพราะเคยมองว่ามีความใกล้ชิดกับเห็ดสดรถไฟฟ้าค่าไฟแพงและไอ้โทหนีข้าวเน่า จะเป็นอย่างไรต่อไปคงทราบกันดีแล้วแต่วันนี้เอาให้ปวดหัวงุนงวยงุนงงแล้วก็อยู่กับคำว่าเอ๊ะ เอ๊ะ แล้วก็เอ๊ะต่อไปนะ
ของพรรคบิ๊กตู่เนี่ยนะคะบอกว่า
รวมไทย
ไม่มีเหตุผลต้องเปลี่ยนแปลงไม่อยาก
ไม่อยากคันอย่าเดินเข้าดงหมามุ้ย
คันอย่า
อย่าเดินเข้าดงหมามุ้ยก็คือกฎหมายเนี่ยมีไว้เพื่อคุ้มครองประมุขของรัฐเราทุกคนรู้ดีครับคุณผู้ชมเหมือนกัน
เดินเข้าดงหมามุย
คุณผู้ชมทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8 พรรคที่นั่งอยู่เนี่ยจู่ๆเราไปเดินชี้หน้าด่าเขาเฮ้ย มึงอย่างนั้นมึงนี้เขาก็ฟ้องเรา ถ้าเราไม่อยากจะมีเรื่องเราก็ไม่ต้องไปด่าเขา แค่นั้น แต่นี่คือกฎหมายคุ้มครองประมุขของรัฐยิ่งต้องรู้ว่าอะไรควรไม่ควรเพราะฉะนั้นจดเอาไว้นะครับว่าพรรคไหนพูดอะไร พรรคไหนที่มีแนวคิดเรื่องมาตรา112ว่าเป็นปัญหาผมว่าจริงๆพรรคนั้นคนไทยก็ควรที่จะต้องชั่งใจว่าจะเลือกไหม ส่วนเรื่องการบังคับใช้กฎหมายถ้าพรรคไหนผลักเป็นเรื่องของการเมืองปุ๊บอันนี้ก็ผิดแล้วอันนี้ผิดแล้วส่วนบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันมีทุกมาตราแล้วครับที่จะมีปัญหาเพราะมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจขึ้นอยู่กับอะไรคุยกันได้แต่ถ้าบอกว่าการบังคับใช้กฎหมายเรื่องมาตรา112เป็นเรื่องการเมืองอันนี้ผมว่าตรรกะความคิดมีปัญหา เช่นกันสองคนที่อยู่บนจอตอนนี้คุณผู้ชมอยู่ๆเดินไปด่าเขาสิครับไออีอะไรเขาก็ฟ้อง ถ้าเขาฟ้องก็แสดงว่าเขาก็ต้องยอมรับในกฎหมายคุ้มครองสิทธิของบุคคลแล้วทำไมเราถึงจะมีกฎหมายคุ้มครอง องค์พระประมุขหรือประมุขของประเทศไม่ได้ผมก็ยังงงๆกับไอ้คนพวกนี้นะไอ้ความคิดเหล่านี้นะ
ค่ะแล้วก็พร้อมๆกันกับเรื่องพวกนี้นะก็มี2เรื่องที่ตอนนี้ที่เราต้องตามอยู่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงนะคะรอว่าแต่ละพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยที่จะส่งข้อมูลรายละเอียดให้กกต.เรื่องเงินในการที่จะใช้ประชานิยมทั้งหลาย
ฮะ อืม
ไม่ว่าจะจ่าย 3,000 บาทในซีรีส์6 4,000 บาทซีรีส์7 จ่าย
อืม
5,000 บาทซีรีส์8นะอยู่ถึงที่80อย่างเงี้ยเอาเงินจากไหนมาจ่ายนะคะก็ต้องชี้แจง
ครับ
เงินประชารัฐหรือว่าเงินของ10,000 บาทอะไรนี่ก็เหมือนกันนะคะจะต้องชี้แจงทั้งหมดรอรายละเอียดตรงนั้นค่ะหาเสียงอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ
ฮะ ฮะ
ข้อชัดเจนมันอยู่ตรงนั้นว่าจะได้หรือไม่ได้แล้วก็ถ้าหากว่าดูในไทยโพสต์เนี่ยไทยโพสต์บอกด้วยซ้ำไปว่าแจกเงินดิจิทัลแท้งนะคะชี้ว่าขัดกฎหมายแบงก์ชาติอันนี้ก็คือสิ่งที่เมื่อวานนี้คุณศรีสุวรรณจรรยาไปร้องเรียนนะคะ
อ่ะ นะก็
ว่าไม่ว่าคุณจะเรียกมันว่าอะไรก็แล้วแต่มันคือเงิน
มันก็คือเงิน <laughs> มันก็คือเงิน
มันไม่ใช่เบี้ย มันไม่ใช่เบี้ยกุดชุม
<laughs> ไม่ใช่เปลือกหอย
ม
ไม่ใช่เม็ดทรายที่เอามาแจก
ันไม่ใช่พดด้วง มันคือเงิน
<laughs>
มันไม่ใช่แป้งนะคะ
นะก็แม้กระทั่งเมื่อวานที่17ก็คือเมื่อวานซืน ธีรชัยภูวนาถนารานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนแรกในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เลยนะ
ค่ะ
แล้วพูดตรงๆคุณธีรชัยในช่วงหลังก่อนที่จะมาพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะไปเกี่ยวดองหนองยุ่งกับกลุ่มที่ทำเรื่องพลังงานคุณหมอ กรกสิไม่ใช่หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ ขนาดไหนคุณธีรชัยก็พยายามที่จะโจมตีท่านนายกรัฐมนตรีโจมตีนโยบายของพลเอกประยุทธ์โดยตลอดอันนี้เราไม่ว่ากันเขามองต่าง แต่พอเดินเข้าพรรคพลังประชารัฐปั๊บ17 เมษายนคุณธีรชัยออกมาชี้แจงกรณีเงิน 10,000 พรรคเพื่อไทยบอกว่ามันไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริง ก็คิดดูว่าขนาดเลือดเดียวกันเนื้อเดียวกันแท้ๆยังบอกเลยบอกว่ามันไม่ใช้ไม่ได้ มันไม่สามารถกระตุ้นได้เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเองอ่ะเมื่อวานนี้ชัดเจนว่าร้อนรน คะแนนนิยมตกต่ำและเดี๋ยววันสองวันนี้ไอ้กรณีที่ตอนนี้คนของพรรคก้าวไกลคนของพรรคเพื่อไทยสามกีบที่พยายามเร่งกระแสว่าค่าไฟแพงค่าไฟแพงเนี่ย เดี๋ยวดูเถอะครับ จะเด้งกลับไปที่พรรคเพื่อไทยอีกดอกหนึ่งกรณีที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรแก้กฎหมายเกี่ยวกับ ไฟฟ้าเสรีเมื่อปี 2555 แล้วไปเอื้อกลุ่มทุนยักษ์ใหญ่ให้ได้ต่อ ให้ได้สัมปทาน 5,000 เมกะวัตต์นั่นน่ะกำลังจะเด้งกลับไปที่เพื่อไทยอีกดอกหนึ่ง
แต่ไอ้ 5,000 เมกะวัตต์นั่นน่ะ ตอนที่บิ๊กตู่เข้ามาก็ขู่ว่าจะรื้อนี่คะ
มันรื้อไม่ได้เพราะว่าฟ้องศาลสุดท้ายศาลตัดสิน ให้แพ้นะฮะ เพราะสัญญาที่เซ็นไว้ในช่วงสมัยยิ่งลักษณ์ล็อกไว้ทุกประการไปดูได้เลยครับปี 2564 ศาลตัดสินว่า คนฟ้องแพ้
แล้วหลังจากที่บิ๊กตู่เข้ามาก็ประมูลอีกเยอะนะคะแล้วใครได้คะ
ก็ไปดูเอาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมันก็จะเด้งไปเด้งมาอยู่งี้แหละ
แล้วก็กำลังจะประมูล แล้วก็กำลังจะประมูลอีกด้วย
นะฮะ
<laughs> โอ้ย อ่ะพักกันก่อนค่ะ
เอาพักแล้วเหรอจะพักเลยเหรอ
อาจจะพักหรือจะไม่พักก็แล้วแต่
พักก่อนก็ได้ครับนะครับ
ค่ะ เมื่อกี้คุณต้นบอกดิฉันบอกว่าดูหน้าคุณอุ๊งอิ๊งไม่ดีเลยเมื่อวานนี้ อันนี้ไม่มีในข่าวนะที่ฉันกับคุณต้นคุยกัน ไม่ดีไม่ดีจริงๆหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเหนื่อยเพราะว่าโดยสุขภาพก็ใกล้คลอดมากๆแล้ว
อีกไม่กี่วันแล้วนี่
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ไอ้ใกล้คลอดมากๆแล้วยังต้องมานั่งแถลงอะไรแบบนี้แล้วแต่ละเรื่องล้วนเป็นเรื่องที่มันแบบไม่ได้ทำให้ พรรคดูดีขึ้นเลยอะนะมีแต่เรื่องปัญหาปัญหาปัญหาซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยกับพรรคเพื่อไทยผู้สมัครไม่ออกหาเสียงป้ายไม่มีมันรับเงินแล้วมันไปทำอะไรอะ และแสดงว่ากระบวนการเลือกคนก็แย่แล้วถูกไหม ไอ้ที่แย่ที่สุดก็คือไอ้เด็กที่ สระบุรีอะคุณต้น เอามาได้ยังไงอะ
ไอ้กัญชาเหรอ
ไม่ใช่เรื่องกัญชานะเรื่องความหยาบคาย
รู้ ทั้งเรื่องดูหมิ่นเหยียดหยามฐานะทั้งเรื่องกัญชาทั้งเรื่องสารพัดอ่ะ
ต่ำซามอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะคือ มันพูดถึงว่า คนในระดับหนึ่งอะนะมันไม่ควรจะใช้ภาษาอะไรกันขนาดนี้อะ
แต่ผมก็มองว่าคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยเขาก็ไม่น่าที่จะรู้สึกอะไรหรอกครับพี่อันเพราะว่าในพรรคเองเนี่ยเอาผมมองงี้นะคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยก็ไม่ได้ที่จะต้องรับผิดชอบอะไรมากมายยกเว้นว่า หนึ่งยุทธศาสตร์ทีมยุทธศาสตร์กำหนดมาให้เล่นบทไหนพูดแบบไหนกับสอง
อือฮึ
ผู้มีบารมีนอกพรรคใกล้ชิดกัน จะ ชี้แนะ
อือฮึ
แนวทางให้ยังไงส่วนเรื่องของการบริหารพรรคเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องของการรับผิดชอบการมีส่วนร่วมหรือว่าการลงไปจี้ชัยสมาชิกพรรคผู้สมัครเนี่ย ไม่น่าจะใช่หน้าที่ของเธอหรอกผมว่าเธอเหนื่อย
อือฮึ
ชัดเจนอะคือคนมันใกล้คลอดเต็มที่แล้วอะแล้วให้มาพูดในเรื่องที่ตัวเองก็ไม่ได้รับผิดชอบตัวเองก็ไม่ ได้ลงลึกรายละเอียดเอาจริงๆอะพี่อัน ถามจริงๆเลยนะพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับใครคุณอุ๊งอิ๊งมีสิทธิ์ที่จะคิดไหม
มันตรงนี้คุณต้นคือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเขาพร้อมจะจับกับทุกคน
อืม
จับกับบิ๊กป้อมจับกับใครก็ทุกคนนั่นแหละแต่ทีนี้ไอ้ความที่ถูกบอกว่ามันพูดแบบนั้นไม่ได้
อืม อืม
ในขณะที่พิธาพูดตรง ไอ้ธนาธรพูดตรง
ฮะ
ช่อพูดตรง
อืม
ขึ้นเวทีที่ไรก็เอาใจพี่น้องเสื้อแดงตลอดทั้งที่ก็ไม่ได้ร่วมสู้อะไรมาหรอกนะคะก็ตกปลาในบ่อเพื่อนตลอดแล้วก็ชัด112ก็จะเอาอย่างนี้
ฮะ อืม
ไม่จับมาพวกเราเป็นพวกประชาธิปไตยนู่นนี่นั่นแต่อย่างที่ตัวเองพูดทีไรก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
ก็คือตัวเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
แล้วคะแน นมันก็ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วเมื่อวานแล้วจนถึงขนาดที่ต้องออกมาแล้วเมื่อวานที่หนักที่สุดก็คือว่าดิฉันประเมินว่าเขาเนี่ย
เออ
ปล่อยเมื่อวันที่5 เมษายนเรื่องที่จะจ่าย 10,000
เรื่อง 10,000อ่ะ